เฮ้ย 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 ปล่อยละ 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 เฮ้ย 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 นั่น หมุนติ้วเลย ดังหมุนติ้วเลย เอ๊ะ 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 นิ้วไปอีกแล้ว มันจะตกเตียง แมงป่า แมงป่าแล้ว แมงป่า แมงป่า ป่า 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 มาให้ป้ามา เฮ้ย ขี้ล้อเราอะ
ผมกดใช้ ใช้ไม่ได้
เฮ้ย ใช้ ใช้แมงป่า ใช้แมงป่า นู่น นู่น เออ อ้วนเนอะ อ้วนจะไปไหน อ้วนจะไปไหนคะ อ้วนคะ อ้วน อ้วนจะไปไหน ตุ๊กตาเร็ว ตุ๊กตา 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 มันจะตกเตียง เออ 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 เจ็บ โอ้ เออ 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 เจ็บ เออ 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 ตกเตียง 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 ว้าว โอ้ โอ้ เออ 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 เจ็บ เออ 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 โอ้ย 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 เจ็บ เออ เออ ยิก เออ ตกเตียง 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 ว้าว เออ เจ็บ
มาพี่ มาพี่ เหลียว เหลียว เหลียวป้าบุ๋ม เหลียวป้าบุ๋ม
มันชื่อหยังล่ะ
ชื่อเนม
ชื่อเนม
น้องเนม
น้องเนม
น้องพี่นิว
ผ้าแพร
อาจารย์เพิ่นซื้อมาอย่างดีมาจากอุบล
ยาย
ว่าอาจารย์มาเมื่อวาน
พาไปอยู่ไปหมด
เมื่ออาจารย์ถวายหลวงปู่ อาจารย์เอามาไว้ยังว่าซั่น ก็ได้เพิ่นเปิดอยู่ที่วัดไปยังได้ เก็บไว้ว่าซั่น เกี่ยวว่ามีงานหลวงปู่เอามาใช้ว่าซั่น
จิ้มจิ้ม จะจิ้มจิ้มจิ้ม จะจิ้มจิ้ม จะจิ้มจิ้มจิ้ม จะจิ้มจิ้มจิ้ม จะจิ้มจิ้ม จะจิ้มจิ้มจิ้ม จะจิ้มจิ้ม จะจิ้มจิ้ม ปะปะปะ จะจิ้มจิ้ม จะจิ้มจิ้มจิ้ม จะจิ้มจิ้ม จะจิ้ม เดิน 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 เดินมาว่ะ เดิน
ยิ้มกัน ยิ้มกัน ใครเฮ็ดหยัง
ยัง
ปากจำดินได้ว่างั้นนะ
แขนมันหลุย
เอาไปจะ
เออ เอ้ย โทรศัพท์ตกเลย ฮะ
ฟ้อนเบิ่ง ยืนฟ้อนเบิ่ง อย่ามา ยืนฟ้อน ฟ้อน ฟ้อน น้องตรงนี้
จะไปไหน จะไปไหน ไปไหน ฮะ อ้วน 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 เนม หยอง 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 หยองอะ หยอง หยองเอ้ย ถืกหัวเจ้าของหนา ถืกหัวเจ้าของหนา แอะ ขี้มูก เฮ้ย เฮ้ย ย้าน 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 ย้าน